หลายๆคนครับอยากให้ผมนะครับพูดถึงมากที่สุดนะครับเกี่ยวกับบ้านที่ประเทศออสเตรเลียนะครับราคาเท่าไหร่การเป็นอยู่ยังไงนะครับเกี่ยวกับห้องนะครับการจ่ายค่าห้องนะผมมัดจงมัดจำครับเดี๋ยวผมจะมาพูดให้หมดนะครับเกี่ยวกับการเช่าห้องการหาห้องที่ประเทศออสเตรเลียนะครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นออสเตรเลียทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้พบกับช่องอะไรช่อง Porplew อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็น่าจะเป็นนะครับผมซีรีส์ของวัยรุ่นขี้เหล้าที่หลายคนครับหลายๆคนครับอยากให้ผมนะครับพูดถึงมากที่สุดนะครับเกี่ยวกับบ้านที่ประเทศออสเตรเลียนะครับโอ้โหแบบนี้เลยนะครับผมห้องนะครับผมที่เราจะอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียครับมีหลากหลายแบบมากนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเล่าให้หมดเปลือกเลยนะครับราคาเท่าไหร่การเป็นอยู่ยังไงนะครับเกี่ยวกับห้องนะครับการจ่ายค่าห้องนะผมมัดจงมัดจำครับเดี๋ยวผมจะมาพูดให้หมดนะครับเกี่ยวกับการเช่าห้องการหาห้องที่ประเทศออสเตรเลียนะครับทุกคนแต่ก่อนจะเล่าทุกคนช่วงนี้นะครับผมเป็น season ของนี่นะผมเป็น season ของเชอรี่นะผมเชอรี่นะผมซึ่งเชอรี่ที่นี่อร่อยทุกคนนะครับเชอรี่จากแทสมาเนียนะครับเป็นเกาะที่อยู่ข้างล่างของเมลเบิร์นนะครับทุกคน อืมแซ่บมากทุกคนอาทิตย์หนึ่งนะครับผมจะซื้อมาประมาณโลหนึ่งทุกคนมันอร่อยทุกคนมันกินเพลินมันหวานฉ่ำลูกโตนะครับทุกคนเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับซีรีส์นี้นะครับผมวัยรุ่นขี้เหล้าครับจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการเช่าบ้านการหาบ้านที่ประเทศออสเตรเลียนะครับผมสำหรับคนที่มาวีซ่านักเรียนนะครับหรือว่าวีซ่า Work and Holiday นะครับผมอืมจริงๆนี้ก็อยากพูดแบบตรงไปตรงมาเนาะว่าการเช่าห้องที่ประเทศออสเตรเลียนะที่หลายๆคนส่วนใหญ่อยู่นะครับรวมถึงผมนะครับอาจจะอยู่แบบผิดกฎหมายทุกคนหมายถึงในเชิงผิดกฎหมายของการเช่าบ้านนะครับทุกคนไม่ใช่วีซ่าผิดกฎหมายครับวีซ่าถูกกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็มันอาจจะมีแบ่งเป็นการเช่าห้องที่ถูกกฎหมายนะครับแล้วก็เช่าห้องที่ผิดกฎหมายนะครับสำหรับการเช่าห้องแบบถูกกฎหมายนะครับก็คือมีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรทุกคนเป็นการเช่าบ้านกับเอเจนต์ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับทุกคนก็คือมีการเซ็นสัญญานะครับผมแล้วก็มีเอกสารที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมมีการ inspection มีการดูห้องครับชื่อผู้เช่าก็เป็นชื่อของเราครับอันนี้คือการอยู่แบบถูกกฎหมายจริงๆนะครับซึ่งการอยู่แบบถูกกฎหมายแบบนี้นะครับเราก็จะต้องมีการทรายบ้านกับเอเจนซี่ทุกคนซึ่งเอเจนซี่ที่ประเทศออสเตรเลียนี้ก็ไม่ได้มีน้อยๆทุกคนมีเยอะมากนะครับบ้านหนึ่งหลังอาจจะมีหลายเอเจนซี่ที่เขามาประกาศแบบหาผู้เช่าอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนซึ่งการเช่าแบบถูกกฎหมายนี้นะครับผมจริงๆคือมันถูกมากครับทุกคนเมื่อเทียบกับห้องที่เราไปเช่าเองซึ่งการเช่าแบบนี้มันถูกก็จริงครับแต่ว่าคุณจะหาได้ยังไงครับเพราะว่าในเมื่อเรามีคู่แข่งเยอะทุกคนห้องถูกความต้องการก็สูงทุกคนขั้นตอนก็คือเหมือนเราต้องแบบไปดูในเว็บไซต์ของเอเจนซี่ทุกคนแล้วเราก็อ่า apply ออนไลน์สมัครออนไลน์แล้วก็ไปนัดดูห้องทุกคนซึ่งวันที่นัดดูห้องอ่าบางเอเจนต์นะครับเขาก็จะให้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีทุกคนซึ่งก็จะใช้ระยะเวลาประมาณสมมุติว่า สามสิบ นาทีถูกไหมเราก็ จะปล่อยให้คนที่สนใจห้องเนี้ยเข้าไปดูห้องทุกคนบางวันนะทุกคนคือห้องมันดีมากห้องมันอยู่ในโซนที่ดีมากคนเข้าไปดูหลักร้อยคนทุกคนแค่สามสิบนาทีบางคนดูได้แค่แป๊บเดียวทุกคนต้องถ่ายรูปถ่ายอะไรเช็คทุกอย่างเช็คน้ำเช็คไฟเช็คห้องทุกอย่างว่ามันเหมือนจริงมันตรงปกกับที่ในเว็บไซต์บอกหรือเปล่าทุกคนแล้วหลังจากนั้นก็ยื่นแอปพลิเคชันทุกคนก็ต้องเตรียมเอกสารเยอะมากทั้งเอกสารพวก statement ครับวงเงินที่เรามีนะครับสามารถจ่ายค่าห้องได้หรือเปล่ามาวีซ่าถูกหรือเปล่าอยู่ได้นานเท่าไหร่ทุกคนอันนี้คือเอเจนซี่เขาก็จะแบบกรองทั้งหมดว่าเอ้ยคุณเหมาะสมที่จะอยู่บ้านหลังนี้หรือเปล่าอันนี้คือเป็นความยากคนแล้วเราก็ต้องแข่งกับผู้เข้าแข่งขันนะครับผมเออถือว่าเรียกเป็นผู้เข้าแข่งขันแล้วกันที่เขามาดูห้องเหมือนกันเขาต้องการห้องเหมือนกันจากชาติอื่นจากประเทศอื่นจากเป็นอาจจะเป็นคนออสซี่ทุกคนซึ่งห้องมีแค่ห้องเดียวทุกคนก็นี่แหละครับห้องถึงแม้ว่าจะถูกแต่ว่ามันได้ยากทุกคนแล้วเขาจะเลือกเราหรือเปล่าทุกคนเรามีหน้าที่การงานที่ออสดีหรือเปล่านะครับถ้าเป็นวีซ่านักเรียนแบบอาจจะไม่เคยแบบเช่ามาก่อนอะไรเงี้ยต้องอาจจะต้องมี statement ที่สูงๆนะครับเพื่อที่จะแข่งกับคนอื่นเนี่ยว่าเรามีเงินจ่ายอะไรประมาณนี้ทุกคนถ้าเป็น Work and Holiday ใช่ไหมครับทุกคนเราก็ไม่มีเขาเรียกประวัติการเช่าห้องในออสเตรเลียมาก่อนเนี่ยเราก็อาจจะได้ยากนะทุกคนอันนี้ก็ถือว่าเป็นความยากทุกคนที่หลายๆคนนะครับอาจจะไม่ได้เช่าห้องอย่างถูกกฎหมายนะผมนั่นแหละครับผมอันนี้ก็คือความจริงนะครับที่ประเทศออสเตรเลียทุกคนของผมนะไปดูประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ที่ สิบ ที่ไม่ได้เลยครับทุกคนเพราะว่าคนแย่งเยอะมากนะผมแล้วก็เราก็ไม่มีประวัตินะครับเงินเราก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยเมื่อเทียบกับคนอื่นนะครับเขาก็จะเลือกคนที่เหมาะสมที่สุดนั่นแหละครับอันนี้คือการเช่าแบบถูกกฎหมายนะครับทุกคนแต่ว่ามีหลายคนนะครับคนไทยที่มาอยู่ที่นี่ก็รวมตัวกันนะครับทุกคนเพื่อที่จะทรายห้องแต่ว่านั้นเขาต้องมีวีซ่าที่แบบเป็นวีซ่านักเรียนที่เขาเจาะจงได้ว่าเอ้ยเนี่ยฉันมาเรียนประมาณหนึ่งปีสองปีนะครับวางแผนที่จะเช่าห้องประมาณหนึ่งปีเนี่ยกับเพื่อนอะไรก็แบบเอาชื่อใส่มาร่วมกันแล้วก็แบบร่วมเงินกันนะครับว่าเอ้ยเรามีเขาเรียกมี potential มีศักยภาพในการจ่ายค่าห้องอะไรเงี้ยก็มีหลายคนนะครับที่คนไทยที่ได้ห้องนะครับผมซึ่งก็ถือว่ายากนะครับสำหรับการเช่าห้องแบบถูกกฎหมายนะครับผมแล้วก็มาดูนะครับผมการเช่าที่ผิดกฎหมายละกันนะครับทุกคนซึ่งคนส่วนใหญ่นะครับก็ใช้วิธีนี้นะครับเพราะว่าไม่มีทางเลือกทุกคนเราจำใจต้องต้องเช่านะครับทุกคนอันนี้ก็คือบอกตรงๆเลยนะอย่างเช่นการที่ผมไปทำฟาร์มแบบนี้จริงๆที่ไปเช่าบ้านก็คือชื่อมันไม่ใช่ชื่อเรานะครับแต่ว่าเราก็ต้องไปเช่าเพราะว่าไงเราก็ต้องทำงานฟาร์มเพื่อเก็บวีซ่าปีสองถูกไหมนะครับผมเราก็ต้องจ่ายเป็นเงินสดอะไรเงี้ยครับทุกคนเพื่อที่จะให้เรามีที่อยู่นะผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่เจอนะครับจากประสบการณ์ตัวผมเองเนาะก็อ่ะขออนุญาตอธิบายแบบที่สองแล้วกันแบบที่มันผิดกฎหมายทุกคนหลักๆนะครับทุกคนก็เหมือนกับว่าคนกลุ่มที่หนึ่งที่เขาเช่าแบบถูกกฎหมายนะผมเขาเอามาปล่อยต่อให้กับกลุ่มคนที่ไม่สามารถทรายห้องได้ไม่สามารถเช่าห้องได้อย่างถูกกฎหมายนะครับผมเราเขาก็จะเอาห้องที่เขาได้นั้นอย่างเช่นสมมติสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำทุกคนเขาก็จะมาแบ่งแยกย่อยห้องหลักๆมันอาจจะมีห้อง master room นะผมซึ่ง master เนี่ยก็คือห้องหลักของตึกนั้นของอพาร์ตเมนต์นั้นห้อง master room นะครับส่วนใหญ่ราคาก็ถ้าอยู่สองคนนะครับก็อาจจะเป็นประมาณห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยขึ้นไปจนถึงหลักพันทุกคนสมมติห้องหกร้อยนะครับห้อง master นะหกร้อยหารสองตกคนละเท่าไหร่ สามร้อย อันนี้ก็คือห้อง master room นะอันนี้เป็นห้องแบบแบบที่หนึ่งเนาะต่อมาเป็นห้องที่ สอง ก็คือห้อง second room นะครับทุกคนในห้องนี้ก็อาจจะไม่มี facility ที่ดีเท่าไหร่ อาจจะเป็นห้องขนาดเล็กกว่าห้อง master ห้อง master นะผมบางทีก็อาจจะมีห้องน้ำในตัวละกันเออก็อาจจะมีห้องน้ำในตัว แต่ว่าถ้าเป็นห้องอ่า second room อาจจะไม่มีห้องน้ำแยก หรือว่าอาจจะมีก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าอ่าตึกนั้นมันจะเป็นแบบไหนอย่างเช่น สอง ห้องนอน สองห้องน้ำ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนห้อง second room ครับก็คือเป็นห้องที่เล็กกว่า master ครับเป็นห้องรองละกันนะครับทุกคนซึ่งราคาเท่าที่ผมเห็นในตลาดส่วนใหญ่นะครับผมก็ประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยนะครับประมาณนี้เนาะถ้าอย่างเช่นห้อง second นะครับผม ห้าร้อย บาท ถ้าหาร สอง คนนะครับผมก็ตกอยู่ที่คนละ สองร้อยห้าสิบ ต่อคนนะเอออันนี้เป็นค่าห้องที่เราจะต้องจ่ายนะคนคิดเป็นต่อสัปดาห์เนาะที่นี่เขาจะจ่ายส่วนใหญ่เป็นต่อสัปดาห์นะครับหรือไม่ก็ สอง สัปดาห์จ่ายครั้งหนึ่งเนาะอันนี้ก็คือเป็นห้องแบบที่สองนะครับทุกคนอ่าเอาจริง ๆ คือถ้าเรามีตังค์เยอะนะครับผมเราสามารถเช่าห้อง master หนึ่งคนอยู่ได้เลยนะครับผมหรือว่าห้อง second room อยู่ได้ หนึ่ง คนนะครับราคาก็อาจจะลดหลั่นลงมานะครับทุกคนอย่างเช่น ถ้าอยู่ สอง คนเขาคิด ห้าร้อย แต่ถ้าอยู่คนเดียว สี่ร้อยห้าสิบ อยู่ไหม ซึ่งก็น่าจะมีความเป็นส่วนตัวมากกว่าครับทุกคนก็นั่นแหละถ้าใครมีเงินจ่ายนะครับแต่สำหรับผมนะครับก็ถือว่าแพงไปนะครับเมื่อเทียบกับเราอยู่ สอง คนเราอาจจะต้องหาเพื่อนมาหรือว่าเขาอาจจะหาเพื่อนให้นะครับผมอ่ะสมมติว่าเอ้ยห้องหลักแพงไปทุกคนห้อง second ก็แพงไปอีกหรือว่าห้องเต็มแล้ว สาม ทุกคนห้อง living room เมื่อกี้บอกว่ามี สอง ห้องไม่ใช่เหรอ แล้ว living room คืออะไร living room นะครับทุกคนก็คือห้องนั่งเล่นมันนอนได้เหรอครับ ได้ครับทุกคนเพราะว่าเขาก็จะซอยย่อย ซอยย่อยคืออะไรคือการแบ่งห้อง living room เพื่อที่จะเป็นห้องนอนทุกคนก็เอาม่านมากั้นเอาเตียงมาวาง เอาตู้มาให้ติดไฟให้นะผมบางที่อาจจะแบ่งเป็น สอง ห้องทุกคนอืมซึ่ง living room ส่วนใหญ่นะครับก็คือราคาห้องที่ถูกที่สุด ส่วนใหญ่คนที่มาใหม่ๆ ทุกคนและอยากอยู่ในเมืองนะครับทุกคนไม่มีทางเลือกครับก็อยากได้ห้องที่มันถูกที่สุดเพราะว่าเงินก็ยังไม่มีทุกคนค่าเรียนก็ต้องจ่ายนะค่าอันนู้นก็ต้องจ่ายค่ากินค่าใช้ค่าอยู่ทุกคนก็ต้องประหยัดให้ได้มากที่สุด ก็เลยจำเป็นต้องอยู่ที่ห้อง living room ราคาส่วนใหญ่นะที่ผมเห็นก็ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย นะครับประมาณนี้ถึง สองร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบ ก็มีนะครับผมซึ่งก็นั่นแหละครับซึ่งห้อง living room มันจะมีข้อเสียของมันคือเห็นไหมอย่างเช่นผมเอาผ้าม่านมากั้นนะปึ๊บเตียงมาไว้ ครัวผมอยู่เนี่ยทุกคนห้องครัวผมอยู่นี่บางคนที่คนอื่นเขามาใช้ทำกับข้าวผัดโซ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 ซาซากลิ่นเข้าห้องนะทุกคนสี่ทุ่มเขามาเอ้ยอยากกินมาม่าต้มมาม่าเนี่ยทุกคนเสียงรบกวนนะครับกลิ่นรบกวนนะทุกคนแล้วก็คนต้องเดินตลอดเวลาเห็นไหม เออเพื่อนคนอื่นเดินตลอดเวลานะก็อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียของ living room ถูกแต่เราก็ต้องอดทนกับสิ่งรอบข้างนะครับที่เราจะต้องเจอนะครับเดี๋ยวขอพูดเรื่องสัญญาก่อนที่จะเข้าบ้านนะครับทุกคนเพราะว่าอันนี้มันคือถือว่าเป็นการเช่าที่ผิดกฎหมายถูกไหมถ้าพูดกันตรงๆ คือเราจะไม่มีเอกสารที่ถูกต้องนะครับผมเราต้องเชื่อใจกันและกันระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะทำสัญญานะครับทุกคนแต่ว่าในเมื่อมันผิดกฎหมายแล้วถ้าเราเอาไป ฟ้องร้องหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่เป็นผลเท่าไหร่นะครับอันนี้ในความคิดผมนะอันนี้ผมอาจจะไม่รู้จริงนะครับทุกคนซึ่งก็เอาเป็นว่านะครับถ้าใครที่เอ้ยมาดูห้องแล้วนะสมมติผมเนี่ยตัดสินใจจะอยู่ living room ก่อนที่เราจะจ่ายค่าประกันถูกไหมมันจะมีค่าประกันห้องนะครับผมก็คือค่าบอนนะครับทุกคนว่าเราจะไม่ทำห้องเขาเลอะเขาพังเขาอะไรประมาณนี้เนาะก็ต้องจ่ายค่าบอนนะผมแล้วก็ค่า key นะครับทุกคนก็คือค่ากุญแจอีกก็ร้อย สองร้อย ร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับอย่างเช่นห้องละสองร้อยนะผมก็ต้องจ่ายค่าบอนนะครับทุกคนสมมติสอง week เนาะก็สี่ร้อยแล้วก็จ่ายค่าอยู่ล่วงหน้าอีกสองสัปดาห์สี่ร้อยเป็นเท่าไหร่แปดร้อยทุกคนแปดร้อยแล้วรวมกับค่ากุญแจอีกหนึ่งร้อยก้อนแรกก็ต้องจ่ายเท่าไหร่เก้าร้อยทุกคนก่อนที่จะอยู่เนี่ยแล้วพออยู่ไปเอ้ยอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เอ้ยห้องไม่ชอบมีคนทำกับข้าวเยอะเสียงดังนะทุกคนอยู่ไม่ได้ทุกคนอยากย้ายแล้วก็จำเป็นต้องหนีทุกคนไม่ใช่หนีหมายถึงหนีออกไปแล้วก็บอกเจ้าของบ้านแต่ว่าเราก็อาจจะไม่ได้ค่าบอนคืนเพราะเราไม่อยู่ตามสัญญาปกติก็ minimum ขั้นต่ำสามเดือนหกเดือนฉะนั้นนะครับก่อนเช่าก่อนอยู่ก่อนตัดสินใจครับแนะนำเช็คให้ดีๆก่อนทุกคนไม่งั้นเราจะเสียค่าบอนนะครับสอง week หนึ่ง week ไปเลยทุกคนสองร้อย สี่ร้อยเนี่ยหายไปเลยทุกคนก็จะไม่ได้คืนนะผมรวมถึงนะครับคนที่อ่าโอนค่าบ้านจากไทยโดยที่เรายังไม่มาดูห้องเลยนะที่ออสถือว่ามิจฉาชีพก็เยอะหลายคนครับโดนหลอกทุกคนเอ้ยเขาถ่ายรูปไปแล้วเนี่ยน้องมาดูได้เลยนะเนี่ยห้องดีมากห้องสวยมากแต่จริงๆอาจจะไม่ใช่ห้องจริงหรือว่าเป็นวิดีโอคนอื่นทุกคนสแกมเมอร์มันเยอะแล้วให้เราโอนค่าห้องจากไทยเราก็ไม่รู้สิเออเพราะว่าบางคนก็ไม่เคยมาออสนะครับบางคนก็เอ้ยกังวลมาแล้วเราจะไม่ได้ห้องทุกคนอันนี้ก็คือหลายๆคนโดนโกงทุกคนมาจากที่ไทยนะเพราะว่าโอนให้ก่อนนะครับโดยที่เราไม่ได้รับกุญแจนะต้องทำให้มันรัดกุมมากที่สุดสมมติว่าเราโอนจ่ายเงินให้คนคนหนึ่งไปแล้วถ้าไม่ได้กุญแจนะทุกคนผมจะไม่โอนนะเพื่อให้มั่นใจว่าเราจะได้ห้องนี้แน่ๆประมาณนี้นะสำหรับผมนะอันนี้คำแนะนำของผมนะก็คือต้องดูห้องก่อนครับเช็คทุกอย่างนะสัญญงสัญญาเช่าวันไหนเข้าวันไหนอะไรต้องแบบให้มันเข้าใจตรงกันทั้งผู้ให้เช่าแล้วก็ผู้เช่าอย่างเช่นเราๆนี่แหละโอนปุ๊บนะครับก็ขอกุญแจเลยอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับทุกคนรวมถึงการเช่าอย่างถูกกฎหมายก็เหมือนกันนะครับผมเซ็นสัญญาปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็จะได้กุญแจมานะครับทุกคนแล้วเราหาห้องแบบนี้ได้จากไหนนะครับถ้าห้องที่ถูกกฎหมายก็คือจะมีเว็บไซต์ของเอเจนซี่เราก็สามารถไปดูรูปภาพไปเช็คจากวิดีโอของเอเจนซี่ได้เลยนะห้องแบบนี้ตรงไหนอยู่พื้นที่ไหนอันนั้นมันก็จะมีระบบระเบียบมากกว่านะผมแต่ว่าถ้าห้องแบบที่สองแบบผิดกฎหมายที่ผมบอกนะก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอจากกลุ่มคนไทยนะครับผมซึ่งกลุ่มที่ผมเจอหลักๆในของซิดนีย์ก่อนละกันนะครับผมชื่อกลุ่มว่าบ้านคนไทยในซิดนีย์ครับอ่ะจดเดี๋ยวผมจะทำลิงก์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับเผื่อว่าหลายๆคนนะครับจะไปตามหานะผมไปตามหาบ้านกันนะและกลุ่มที่สองนะครับผมหางานหาบ้านซิดนีย์นะครับก็ไปกดเข้ากลุ่มนะครับสำหรับคนที่จะมาออสเตรเลียนะครับผมมาดูทางฝั่งเมลเบิร์นละกันนะครับทุกคนส่วนใหญ่หลายๆคนก็น่าจะอยู่แล้วนะครับเป็นกลุ่มหางานหาบ้านสำหรับวีซ่า Work and Holiday แล้วก็นักเรียนนะครับกลุ่มของพี่เกมนะครับผมไทยวาครับนะครับทุกคนมีทั้งงานครับมีทั้งบ้านครับที่สามารถเข้าไปหาได้เป็นกลุ่มคนไทยนะครับทุกคนสำหรับหาบ้านอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เมลเบิร์นก็คือกลุ่มหาบ้านเด็กออสเมลเบิร์นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำลิงก์ทุกกลุ่มครับไว้ที่ข้างล่างของคลิปนี้นะครับทุกคนก็ไปตามหากันดูบางคนอาจจะได้ถูกบางคนอาจจะได้แพงถ้าถูกก็อาจจะอยู่ไกลเมืองมานิดนึงนะถ้าแบบแพงๆนะห้องดีๆก็อาจจะแพงนิดนึงถ้าแบบเขาเรียกห้องอยู่ในโซนตัวเมืองนะครับอยู่ใน city อะไรเงี้ยก็อาจจะแพงนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะสะดวกเรานะไม่ต้องมีค่ารถค่าเดินทางอะไรเงี้ยก็ต้องเลือกเอานะครับทุกคนมาดูสำหรับเรื่องบ้านสำหรับ Work and Holiday นะครับสำหรับคนที่จะหาบ้านในการทำงานฟาร์มทุกคนสำหรับผมนะครับแนะนำให้ถาม contractor นะครับทุกคนเออสมมติถ้าเขาต้องการประกาศรับสมัครคนนะก็ลองถามเขาก่อนบางที่จะมีบ้านให้นะครับทุกคนบางที่ก็จะไม่มีบ้านให้นะต้องติดต่อกับ contractor เอาเองนะครับทุกคนนะครับว่าบางเขามีบ้านให้หรือเปล่าถ้าไม่มีก็ต้องไปหาบ้านเองแต่เขามีงานให้อะไรเงี้ยนะครับก็ส่วนใหญ่ผมจะได้บ้านจาก contractor นะครับทุกคนก็คือเป็นบ้านที่ใช้เงินสดจ่ายนี่แหละก็ผิดกฎหมายนั่นแหละครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ทรายเองจากเอเจนต์นะแต่ว่าถ้าใครทรายเองได้ก็ดีครับถ้าเราแบบตั้งรกรากถิ่นฐานเพื่อทำงานฟาร์มตรงเนี้ยประมาณสามเดือนหกเดือนหรือหนึ่งปีก็อาจจะทรายบ้านได้นะครับทุกคนอันนี้ก็อาจจะสะดวกเราแล้วก็ได้บ้านราคาที่ถูกนะครับผมแล้วก็มาเช่ากับเพื่อนอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับผมอีกอย่างหนึ่งครับเว็บไซต์ Flatmates ทุกคนก็คืออันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมนะครับผมคนหลากหลายเชื้อชาติที่เขามีห้องแบบถูกกฎหมายนะเขาก็จะเอามาปล่อยในเว็บไซต์แล้วเราก็เข้ามาดูในเว็บไซต์นี้ได้เหมือนกันครับทุกคนหลักๆนะครับผมการเช่าบ้านที่ประเทศออสเตรเลียก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนใครอยากได้ความรู้เพิ่มเติมหรือว่าอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเช่าบงเช่าบ้านนะครับก็สามารถหาเพิ่มเติมได้ในช่องทางออนไลน์นะครับทุกคนอันนี้คือเล่าจากประสบการณ์ของตัวเองที่พบที่เจอนะครับทุกคนไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรขนาดนั้นนะครับอันนี้เท่าที่ผมเห็นเท่าที่ผมเจอถามจากเพื่อนสังเกตจากคนอื่นอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนแล้วก็เอามาเล่าให้กับทุกคนฟังณตรงนี้นะครับหลายๆคนที่ดูผมอยู่นะครับตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเช่าบ้านแบบไหนได้บ้างราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ลองบอกบอกได้นะครับเผื่อจะให้คนที่มาดูช่องผมเนี่ยเอ้ยรู้นะครับว่าสถานการณ์การเช่าบ้านที่ออสเตรเลียณตอนนี้ทั้งซิดนีย์เมลเบิร์นเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับทุกคนก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับทุกคนสำหรับคนที่สนใจอยากมาที่ประเทศออสเตรเลียนะครับก็ไปติดต่อเอเจนซี่นะครับผมผมไม่ใช่เอเจนซี่นะครับบอกอีกทีนึงผมไม่สามารถให้ข้อมูลเรื่องวีซ่าที่แบบเอ้ยทุกคนต้องทำอันนั้นอันนี้นะครับทุกคนผมไม่สามารถแนะนำได้ทุกคนถ้าใครมีคุณสมบัติแบบไหนนะครับก็ลองศึกษาตัววีซ่านะครับเอ้ยเราสามารถมาวีซ่าแบบไหนได้นะครับก็ติดต่อเอเจนซี่นะครับให้เขาแบบให้คำแนะนำที่ดีกว่ามาถามผมนะทุกคนเพราะว่าผมไม่ค่อยรู้นะครับผมว่าผมก็มาวีซ่าที่ผมต้องยื่นเองเนาะเพราะว่าวีซ่าอื่นๆอาจจะต้องใช้เอเจนซี่หรือไม่ก็ทำเองได้ทุกคนก็มาเป็นวัยรุ่นออสเตรเลียด้วยกันนะครับถ้ามีโอกาสนะผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมบ๊ายบายครับ